สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลนะครับจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความข่าวดีดังนี้ครับพรีเซนเตอร์เครื่องฟอกอากาศยิ่งแบนยิ่งดัง งานคือเงินนะครับได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงไม่ได้ขอเฉยๆขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างคุณเปิ้ลกะไปปลายนะครับ ค่าตัววันนี้ ห้าหมื่น บาท ขายได้ หนึ่งพัน เครื่องให้ลุงพลอีก ห้าแสน บาทขายได้ สองพัน เครื่องให้ลุงพล หนึ่งล้านบาทนะครับ ถ้าได้ยอดสูงสุด ห้าพัน เครื่อง ขึ้นไปนะครับให้ลุงพล ห้าล้านบาท ราคาเครื่องละ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทจัดให้เฉพาะ fc ลุงพลกับป้าแตนราคาพิเศษสุดๆเหลือเพียง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้นะครับถูกเผยแพร่ออกไปมีประชาชนนะครับและแฟนคลับลุงพลมากมายได้มาแสดงความคิดเห็นกับโพสต์นี้ลองมาฟังกันดูนะครับ คนแรกบอกว่าขอบคุณในความปากสุนัขของสาวิตรีนในวันนั้นที่ทำให้ลุงพลมีทุกอย่างในวันนี้ แฮชแท็ก มีเงินล้านล้านล้าน แฮชแท็ก มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย ขอบคุณจริงๆนะสากรีดยางต่อไปนะ หล่อนอะ อย่าพึ่งรีบกัดลิ้นตัวเองซะก่อนล่ะคนต่อมานะครับบอกว่าสุดยอดรักแอดรักครอบครัวลุงพลขอให้ผ่านไปได้ ขอให้ผ่านไปให้ได้ ห้าพัน เครื่องได้เพิ่มอีก ห้าล้านบาทสาธุคนถัดมาครับบอกว่า สุดยอดไปเลยเห็นป้าแตนถือเงินดีใจมากๆอยากให้คุณเพื่อนสาวิตรีมาเห็นด้วยตานะจะได้อกแตกตายคนถัดมาครับบอกว่าปังๆรวยๆเฮงๆเด้อจ้าคนถัดมานะครับบอกว่า ดีใจกับลุงพลกับป้าแตนด้วยนะคะคนถัดมานะครับบอกว่า เจ้าตุ๊กมาไวมากขอให้ขายได้ทะลุนะ คนถัดมานะครับบอกว่าดีใจแทนลุงกับป้าแตนเนาะ สีบอได้ลำบากคนถัดมานะครับบอกว่า สาธุต่อไปนี้ขอให้ลุงพลกับป้าแตนเจอแต่สิ่งดีๆด้วยเทินดีใจด้วยค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่า สุดยอดเลยลุงพลป้าแตน คนถัดมานะครับบอกว่าร้ายนะเนี่ยกำลังลงโพสต์เลยอีอีคนถัดมานะครับบอกว่า ถ้าเป็น ตาพลน่ะมีโอกาสก็รับ แบบนี้เหมือนกันนะเงินทั้งนั้นน่ะคนถัดมานะครับบอกว่า อย่าลืมรอดูไลฟ์สด ในเพจลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ด้วยนะคนถัดมานะครับบอกว่าเรื่องด่วนอะไรแอด คนถัดมานะครับบอกว่าใจคอบอดีคนถัดมานะครับบอกว่าคำว่าเรื่องด่วนน่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าไลฟ์สดนั่นแหละฮ่าฮ่าฮ่าเครื่องฟอกอากาศคนถัดมานะครับบอกว่าโอ้ยใจหายใจคว่ำคนถัดมานะครับบอกว่ารอชมอยู่ค่ะคนถัดมานะครับบอกว่ารอติดตามอยู่นี่ไลฟ์กี่โมงนี่ คนถัดมานะครับบอกว่าหาขวา คนถัดมานะครับบอกว่าฝากร้านได้ไหมแอด คนถัดมานะครับบอกว่าน่ารักจริงๆ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้านะครับและเป็นข่าวดีล่าสุดของลุงพลกับป้าแต๋นนะครับที่ได้มีโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์นะครับในการขายเครื่องฟอกอากาศนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในงานนะครับที่ลุงพลนั้นทำเพื่อครอบครัวนะครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับของลุงพลป้าแต๋น โดยลุงพลป้าแต๋นนะครับได้โพสต์ข้อความใน Facebook ของลุงพลนะครับชื่อว่าชัยพลวิภานะครับโพสต์ข้อความว่าอีกครึ่งชั่วโมงเจอกันไลฟ์สดที่เพจลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่เหตุด่วนนะครับโดยภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะครับลองมาฟังกันดูนะครับคนแรกบอกว่าเหตุด่วนอะไรป้าสู้ๆค่ะกำลังใจทางนี้นะลุงป้า คนถัดมานะครับก็บอกว่าข่าวดีค่ะคนถัดมานะครับบอกว่าเพจไหนเอ่ย คนถัดมานะครับบอกว่าข่าวพรีเซนเตอร์ คนถัดมานะครับบอกว่าเบลล่ากับจักรีค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่ามีอะไรคะ คนถัดมานะครับก็บอกว่าข่าวเรื่องอะไรข่าวด่วน คนถัดมาครับก็บอกว่าเขาได้เป็นพรีเซนเตอร์ตัวใหม่น่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องปรับอากาศค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าโล่งอกค่ะลุงกับป้าคะ งั้นก็ดีใจด้วยนะคะคนถัดมานะครับบอกว่าน่ารักมากเลยคนถัดมานะครับบอกว่า เรื่องดีใช่ไหมคะรอรอ คนถัดมานะครับบอกว่ารอฟังค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่ารอค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าเกิดอะไรขึ้นคะป้าแต๋น คนถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะลุงพล คนถัดมานะครับบอกว่าเกิดอะไรขึ้นคะเป็นห่วงนะคะแต่คงได้ดูย้อนหลังต้องเข้างานแล้วค่ะเป็นห่วงนะคะจะเกิดอะไรขึ้นก็สู้ๆนะคะคนถัดมานะครับบอกว่า มีอะไรให้ลุ้นอีกเหรอรอรอคนถัดมานะครับ บอกว่าเป็นห่วงจ้ามีอะไรหรือเปล่าคนถัดมานะครับบอกว่าเหตุด่วนคำนี้ ไม่ใช่นะคะป้าแต๋นตกใจค่ะ คิดไปต่างๆนานาจะเป็นการเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี หรือเปล่านะป้าแต๋นคนมาครับบอกว่าป้ากับลุงคราวหลังน่ะอย่าหาทำนะโพสต์แบบนี้น่ะ เอฟ ซี ตกอกตกใจตายกันซะก่อนนะนึกว่าเรื่องอะไรข่าวดีนะครับ เอฟ ซี Presenter เครื่องฟอกอากาศคนถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะตกใจหมดเลยนะครับคนถัดมานะครับบอกว่ารอติดตามชมค่ะกำลังใจจาก ยู เค ให้ทั้งครอบครัวนะคะ คนถัดมานะครับบอกว่ารักครอบครัวชัยพลวิภาทุกคนนะคะคนถัดมานะครับบอกว่านี่รออยู่นะคะเที่ยวไหนส่งข่าวบอกแฟนคลับด้วยนะคะคิดถึงค่ะคนถัดมานะครับบอกว่ารอรอชมนะคะ ให้เป็นเรื่องดีๆนะคะลุงป้าขอบคุณค่ะคนต่อมานะครับบอกว่าฝากเรื่องร้านค้าขายที่หน้าบ้านลุงพลกับป้าแต๋นด้วยค่ะรู้สึกว่าคนพวกนี้น่ะเห็นแก่ได้นะมากๆบางร้านน่ะส่วนใหญ่ล้ำเข้าไปในทางสัญจรอันตรายและกีดขวางเส้นทางมากที่สุดขอร้องโปรดหยุดการกระทำนั้นโดยด่วนเร็ว เพราะ ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาน่ะคนที่เดือดร้อนคือลุงพลกับป้าแต๋นแล้วพวกร้านค้าที่ตั้งล้ำออกมาในถนนหลวงน่ะจะมีสำนึกรับผิดชอบได้ไหมหรือจะมาพูดอีกว่ารู้เท่าไม่ถึงการอีกล่ะอย่านะคำนั้นน่ะคนปัญญาอ่อนเขาพูดกันคนถัดมานะครับบอกว่าเปิดทีวีรอตั้งแต่บ่ายแล้วค่ะกลัวไม่ทันสู้ๆนะคะลุงพลป้าแต๋นคนถัดมานะครับบอกว่า คือว่าเหตุด่วนค่ะมีอะไรถึงรอครึ่งชั่วโมงงง ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลป้าแต๋นนะครับที่ได้ประกาศผ่านทาง Facebook ของลุงพลนะครับ ใครติดตามแล้วนะครับรับชมแล้วฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลนะครับจากทางกลุ่ม Facebook ออยสีและผองเผือกเฟรนส์นะครับ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ ตอนนี้อยากให้เจ้าหน้าที่ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวความคืบหน้าหรือไม่คืบหน้าทางคดีจังจะไปต่อหรือพอแค่นี้เอาสักทางนะ คนลุ้นก็ลุ้น ความคิดเห็นส่วนตัวอยากให้เป็นแบบนั้นเรามาฟังความคิดเห็นจากประชาชนท่านอื่นนะครับจะว่าไงนะครับคนแรกบอกว่าเห็นด้วยค่ะคนมานะครับบอกว่าส่วนตัวเครียดมากทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองอยากออกมาจากข่าวนี้ทุกครั้งก็ไม่เคยทำได้สงสารน้องคนมานะครับบอกว่าใช่ใช่เห็นด้วยค่ะ คนมานะครับบอกว่าบางทีก็เหนื่อย เครียดแต่หนีข่าวน้องไม่เคยได้เลยคนมานะครับบอกว่า ส่งหนังสือเวียนให้ท่านผู้กำกับทีจะได้รู้ว่าจะเผือกต่อหรือพอซ้ำนี้คนมานะครับบอกว่าใช่ค่ะสิไปต่อหรือพอซ้ำนี้ ว่ามาติล่ะ คุณตำรวจ ขาประชาชนรอคำตอบอยู่เด้อเงียบกะเงียบโพดโพดคนมานะครับบอกว่า ประสาทสิกินค่อยแล้ว สิได้ไปขอยามากินแล้วเด้อคนต่อมานะครับบอกว่า ใช่ค่ะคนต่อมานะครับบอกว่า เหมือนกับต้องจับให้ได้อย่าให้หมดศรัทธานะตำรวจคนต่อมานะครับบอกว่า ปล่อยให้ประชาชนทะเลาะกันอยู่ได้ หวุดหวิดกับคดีนี้มาก คนต่อมานะครับบอกว่าใช่ค่ะเห็นด้วยค่ะนอกจากนี้นะครับยังมีผู้ใช้ Facebook อีกท่านหนึ่งนะครับได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ตอนนี้มีช่องไหนที่นำเสนอข่าวน้องชมพู่ลุงพลบ้างจะติดตามทางไหนได้คะ ก็มีประชาชนนะครับมาคอมเมนต์กันดังนี้ครับคนแรกบอกว่า YouTube ล่ะค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่ามีคนบอกว่าช่องแปด อยู่ในพื้นที่แค่ช่องเดียวนะตอนนี้น่ะที่เหลือก็ตามจาก YouTube เบอร์เดอร์ คนต่อมานะครับบอกว่าช่องแปด คนต่อมานะครับบอกว่าพวกเราก็มาช่วยกันค่ะให้อัมรินทร์ช่วยอ่านข่าวน้องกับข่าวลุงให้ด้วยข่าวน้องน่ะคดีไปถึงไหนแล้วก็อ่านไปข่าวลุงเป็นไงบ้างอ่านไปดิ คนต่อมานะครับบอกว่าอัมรินทร์ไม่อยู่แล้วหรอเพราะอะไรนะ คนต่อมานะครับบอกว่า ช่องแปดค่ะแล้วก็ YouTube ค่ะมีหลายช่องมากเลยค่ะ YouTube เนี่ย คนต่อมานะครับบอกว่าเขาคงไม่ให้อัมรินทร์เข้ามายุ่งเกี่ยวกับข่าวนี้อีกแล้วล่ะ มั้งคิดแบบนี้นะคนต่อมานะครับบอกว่าทำไมล่ะคะไม่ค่อยรู้เรื่องเลย คนต่อมานะครับบอกว่า หันไปดูช่องแปดแล้วจ้า ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลนะครับเท่าที่พอจะหาได้ในกลุ่ม Facebook ออยสีและผองเผือกเฟรนส์นะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรกับโพสต์นี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากทางกลุ่ม Facebook ออยสีและผองเผือกเฟรนส์เป็นอย่างมากเลยครับ